กลับมาพบกันอีกเช่นเคย พรุ่งนี้แล้วนะครับ รู้กันว่าใครเป็นใคร ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะพัฒนาเทศบาล ใครจะ ครับ Mr. Bean Khok Pho กลับมาพบกันอีกเช่นเคย พรุ่งนี้แล้วนะครับ รู้กันว่าใครเป็นใคร ใครจะอยู่ใครจะไป ใครจะพัฒนาเทศบาล ใครจะ มาเป็น สมาชิกเทศบาลคนต่อไป แล้วใครจะพัฒนาบ้านเมืองให้ เดินก้าวหน้าต่อไป พรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ทุกคนที่อยู่ในเขตเทศบาลทั้งประเทศไทย ไปร่วมกัน เลือกตั้งสมาชิกเทศบาล นะครับพรุ่งนี้ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ไป